สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะพี่น้องค่ะก็ยังคงที่จะหยุดชดเชยกันอยู่นะคะส่วนใหญ่เนาะยังคงที่จะพักผ่อนอีกหนึ่งวันเนาะพี่น้องนะคะหลายท่านก็นะทำงานแล้วล่ะนะในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะผู้ที่ทำกิจการของตัวเองนะคะพี่น้องจ๋าแต่ยังไงแล้วเนี่ยนะใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเข้ามาแล้วป้าหมอขอกำลังใจการกดละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องนะแล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไอดีไลน์เหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาละค่ะมาดูกันนะคะพี่น้องในแต่ละวันเกิดนะจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะขึ้นไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่ออกมาดีค่ะมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่กิจการใหม่นะคะสอบงานติดการเงินก็แจ่มค่ะพี่น้องค่ะเนาะการเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภเข้ามามีเงินก้อนโตๆเข้ามือแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่เนาะอ่าอาจจะเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังไม่อยากที่จะไปนะคะพี่น้องจ๋าหรือเป็นห่วงคนรักคนที่อยู่ไกลๆประมาณนี้นะทุกอย่างลงตัวดวงเปิดอุดมสมบูรณ์ขึ้นสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ป้าหมอถือว่าแจ่มมากเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสี่นะแล้วก็เจ็ดห้า หนึ่งสี่เจ็ดห้าค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนคะ The Star นะคะ The Star หมายถึงว่านะสิ่งที่รอคอยนะคะรอไปอีกหน่อยนึงจะประสบความสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วล่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ขายของดีมีออเดอร์รัวๆนะเจรจาเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองการเงินมาทุกทิศทางคือพี่น้องวันจันทร์นะคะถือว่าเจ๋งมากเลยนะคะแต่หลายท่านยังคงยุ่งงานอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานมีการเคลียร์งานการงานหนักๆลุยๆนะคะแล้วก็งานไม่เป็นระบบและก็ในส่วนของบริวารดูว่าจะขัดแย้งกันหน่อยหนึ่งอันนี้ระมัดระวังนะคะพี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งเจ็ดสามห้า หนึ่งเจ็ดสามห้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันอังคารนั้นมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยบ้านช่องหรือมีการปรับปรุงนะคะบ้านช่องของเราเนาะหรือมีการเลื่อนนะคะ เขาเรียกว่าเลื่อนตำแหน่งงานนะคะเป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการด้วยอารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยในวันพรุ่งนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังค่ะเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงงานอะไรก็แล้วแต่ที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายนะคะ ในวันพรุ่งนี้งดเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะอ่าแล้วก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะอย่าเกิดความลุ่มหลงมัวเมานะคะพี่น้องวันอังคารจะทำให้เราเสียหายได้ค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เคยได้รับโชคลาภนะคะจะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสี่นะคะแล้วก็ศูนย์ห้
1 18หนึ่งสี่ศูนย์ห้า ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันเวอร์นะคะอ่านะอุดมสมบูรณ์ขึ้นดวงเปิดนะคะในทุกเรื่องเนาะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะมีครูบาอาจารย์เข้าข้างมีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีค่ะนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารหน่อยหนึ่งนะคะผิดใจกันนี่ทะเลาะนะคะขัดใจกันนะนี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะในวันพรุ่งนี้ส่วนใครที่คิดโครงการอะไรก็แล้วแต่นะเขาบอกว่าให้คิดทีละเรื่องทำทีละอย่างนะคะพี่น้องจ๋าเนาะไม่อย่างนั้นแหละเราจะจิตตกนะถ้าไม่ได้ทำนะคะพี่น้องนะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าหกเจ็ด สองหนึ่งห้าหกเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะเด็กถือไม้เท้านะคะมีการเริ่มอะไรใหม่มีการเริ่มโปรเจกต์งานใหม่นะคะอืมและก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะจะมีบริวารทิ้งภาระงานไว้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนละค่ะนะคะอืมและก็โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะกิจการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้าค้าที่ดินนะคะได้คำตอบค่ะในวันพรุ่งนี้นะใครขายของออนไลน์ออนไลน์ขายดีมีออเดอร์รัวๆนะคะพี่น้องขานะใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะในวันพรุ่งนี้นะได้คำตอบเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีหุ้นส่วนที่ดีได้ด้วยเนาะสำหรับสามไม้เท้าค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์สาม หนึ่งห้าศูนย์สามค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันฝืดเงินหรือเปล่าคะพี่น้องคะมีความรู้สึกว่าฝืดเงินจังนะคะอืมนะยังไงแล้วบริหารจัดการเข้านะคะพี่น้องคะบางท่านก็รอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อ้าวได้คำตอบทุกเรื่องค่ะพี่น้องคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะแล้วก็บอกว่าจบนะคะหมดเคราะห์เริ่มต้นใหม่นะคะพี่น้องคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่จริงๆสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับสิบดาบนั้นยังคงเตือนในเรื่องของสุขภาพนิดนึงเนาะใครที่นะคะปวดกระดูกนะคะโดยเฉพาะกระดูกส่วนหลังนะยกของหนักนี่ไม่ได้นะในวันพรุ่งนี้กระดูกกระดูกทับเส้นนะคะพี่น้องจ๋านะส่วนหลังทั้งหมดระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าเก้านะคะและก็หนึ่งศูนย์ ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะรวยค่ะนะคะรวยเนาะอ่าในเรื่องของเครดิตในเรื่องของการเงินในเรื่องของเงินทุนนะคะดีเยี่ยมเลยในวันพรุ่งนี้นะมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินนะคะและก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็เซนส์พิเศษแรงเวอร์เนาะลางสังหรณ์แม่นๆนะคะฉะนั้นให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะมีอะไรที่อึดอัดกดดันตัวเองนะหรือมีปัญหาอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่พี่น้องก็จะต้องนะคะถ้าแก้ไม่ไหว
นะคะก็ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถ้าเราแค่เราแก้คนเดียวไม่ไหวนะคะอืมมันจะทำให้เราหนักนะคะอ่าฉะนั้นแล้วพี่น้องวันศุกร์ระมัดระวังและระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนะคะพี่น้องคะกระดูกเข่าเนาะอย่างนี้นะความดันด้วยความดันต่ำค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าเจ็ดนะคะแล้วก็สองเจ็ด ห้าเจ็ด สองเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่านะบอกว่าพยายามที่จะประหยัดอดออมนะคะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนขี้เหนียวขึ้นนะคะมีความรู้สึกก็ฝืดเงินหน่อยนึงแต่ก็ยังไม่ถึงกับช็อตเงินนะแล้วก็ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ในวันพรุ่งนี้อารมณ์เป็นลมเป็นไฟนะแล้วก็อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วเหมือนกับเด็กๆนะคะติดตามทั้งหมดเลยนะพยายามนะคะพี่น้องคะอย่ากดดันตัวเองนะคะแล้วก็กังวลนะอึดอัดนะแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกนะก็แนะนำเหมือนเดิม ให้เลือกนะคะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องค่ะเนาะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะกระดูกนะคะสายตาดวงตานะมีโอกาสบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะพี่น้องวันเสาร์นะระมัดระวังนะขึ้นดาบทั้งนั้นเลยนะคะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ไม่อย่างนั้นแหละจะทำให้เราเสียหายเสียการได้นะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่ สี่แล้วก็หนึ่งสอง สี่สี่หนึ่งสองค่ะขอให้เฮงๆพ่อหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ